การพัฒนาด้านการเกษตรสำหรับเกษตรกรไทยยังคงเป็นปฏิบัติการที่จะต้องใช้สรรพกำลัง ทั้งความรู้ทางวิชาการ ความสามารถ ทักษะ การใช้นวัตกรรม และการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้เหมาะสม กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงได้จัดตั้งศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร หรือ ศพก.ขึ้น เพื่อให้เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการเกษตรของชุมชน ที่เกิดจากปัญหาชุมชน และสามารถตอบสนองความต้องการด้านการเกษตรของชุมชนได้ และกรมปศุสัตว์ก็ได้จัดตั้งศูนย์เครือข่าย ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรด้านปศุสัตว์ หรือ ศพก.เครือข่ายด้านปศุสัตว์ เพื่อขยายเครือข่ายในการให้ความรู้ และให้บริการข้อมูลข่าวสารด้านปศุสัตว์ ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรด้านปศุสัตว์จังหวัดหนองคาย มุ่งเน้นขับเคลื่อนและยกระดับคุณภาพการเลี้ยงสัตว์เพื่อเศรษฐกิจแก่เกษตรกร
ครับสำหรับศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรด้านปศุสัตว์นี่นะครับในจังหวัดหนองคายเนี่ยนะครับก็เริ่มตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับแล้วก็เราได้มีการให้ทางปศุสัตว์อำเภอนะครับคัดเลือก ฟาร์มเกษตรกรที่ มีความพร้อมและมีความเหมาะสมนะครับเพื่อเป็นฟาร์มตัวอย่างนะครับ เพื่อที่จะเป็นแหล่งให้ทางเกษตรกรในพื้นที่ในชุมชนนะครับได้มีโอกาสมาเรียนรู้เป็นแหล่งความรู้นะครับก็เป็นแหล่งจุดที่ให้บริการนะครับทางด้านปศุสัตว์นะครับโดยอาจจะอาจจะเป็นจุดประสานงานนะครับระหว่าง เกษตรกร ในพื้นที่นะครับกับเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์นะครับที่ลงมาให้ความรู้นะครับก็เป็นจุดที่สาธิตนะครับ โดยที่เกษตรกรที่เป็นเจ้าของศูนย์เรียนรู้นี่นะครับก็จะมี สัตว์ชนิดต่างๆนะครับที่กรมปศุสัตว์ได้ส่งเสริมนะครับแล้วก็ชาวบ้านก็ได้สนใจเข้ามาเรียนรู้วิธีการเลี้ยงวิธีการป้องกันโรค
จากแนวทางในการดำเนินงานดังกล่าว ทำให้ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรด้านปศุสัตว์อำเภอโพตาก ได้รับการคัดเลือกให้เป็นศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรด้านปศุสัตว์ดีเด่นระดับเขต
ก็เราก็สำรวจ เจอเกษตรกร ที่เขามีความพร้อม ในการที่จะพัฒนาเป็นศูนย์เครือข่ายการผลิตสินค้าเกษตรด้านปศุสัตว์ก็ เราก็ออกติดตามดูในพื้นที่ ก็ทางศูนย์นี้เราก็ได้เข้ามาให้องค์ความรู้มาพัฒนา แล้วก็ต่อยอดให้เขา แล้วก็เราจะดูว่า ในวิถีชีวิต ในฟาร์มนี้ เขาทำอย่างไร ก็มาช่วยเติมช่วยปรับเปลี่ยนในการ เพื่อลดต้นทุน เพื่อเพิ่มผลผลิตรายได้ให้กับเกษตรกร ก็อย่างของอานนท์เนี่ยเราก็ได้ อบรมให้เขาความรู้ในเรื่องทั้งด้านอาสาปศุสัตว์เรื่องการฉีดวัคซีน การนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการผลิต
ทางสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดนะครับ ให้เข้ามาช่วยเหลือให้ ข้อแนะนำให้ความรู้ครับ ประมาณสัก สองถึงสาม ปีได้ครับ แต่ก่อนเราทำครับ ปล่อยไล่ทุ่งครับ ตามที่พ่อเคยทำครับ พอพ่อเสียทีนี้เราก็คิดว่า เอ้ย มันจะเลี้ยงวัวอย่างเดียวมันคงไม่ไหวครับ เราก็ปรับเปลี่ยนพอดีได้จังหวะที่ว่า ท่านปศุสัตว์ มาเจอพอดีแล้วก็มีความตั้งใจที่ว่าจะ พัฒนาไปอีกจุดจุดหนึ่งครับ ท่านก็เลยให้ความช่วยเหลือ ความรู้มันไม่มีสิ้นสุดนะครับ แต่ก่อนเราทำอะไรไม่เป็น ไปอบรมผสมเทียม ผสมเทียมแพะ แล้วทีนี้ อบรมพวก โคเนื้อ พวก สูตรอาหารต่างๆครับ ที่ทางกรมปศุสัตว์เขาจัด ทีนี้เขาก็ต้องการเกษตรกรไปอบรมไปฟังอย่างนี้ครับ เขาจัดปีหนึ่งสักสามสี่งาน ผมไปปีหนึ่งสักสามสี่งานไปหมดทุก
ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรด้านปศุสัตว์จังหวัดหนองคาย พร้อมจะเดินหน้าเคียงข้างเกษตรกร สร้างเครือข่าย สพก.เข้มแข็ง